ไปไหนแล้วล่ะท้องรอเอกไม่ไปตอนไหนมาเข้าที่ผมรอเอาไหนพี่ไม่ยอมมาใจมาคุณแม่หน้าใสมาวันใดเลยอะ Let's go สาวสาวที่ทิพย์ที่อากาศที่ลงหน้าที่เป็นสิกากาเข้ามาชิดจะคิดมีอาจารย์เชอที่บอกจูพี่น่ารักอะ ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
เอาละครับเซฟิโร A31 ทั้งคู่ครับเจอกันรอบชิงที่ 3 โอ้ โต้งยังดีต่อเนื่อง โต้ง lead ดีครับ โต้ง lead ได้ดีครับ โอ้โหนุ ขอเสียงมือให้กับทั้งโต้งและนุครับ
ตัดเข้าหาน้องเกาะเสาอยู่นะครับ เมื่อกี้นี้คุณโต้งได้ใช่ไหมคราวนี้จะดูสิครับว่านุสามารถแก้เกมได้ไหมนุจะลีดครับโต้งจะตามครับ
นุต้องปลดปล่อยทุกอย่างออกให้ได้ครับเพื่อจะหนีครับ ข้างหน้าไม่มีใครอยู่ครับนุไปยาวๆนุ โอ้นุสลัดไม่ออก
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่คุณโต้งจัดเต็มครับ
โอ้โต้งมาเต็มครับนุสลัดไม่ออกครับ นุหนีไม่ออกครับโอ้โห
ปรบมือดังให้กับคุณโน้ตและคุณโต้งครับ สุดยอด
อันดับ3ครับขอไปในสนาม2ครับนั่นก็คือโต้งจากโพเทนซ่าดริฟทีมครับ